มาเลยแล้วมาแล้ว มามามา มาเลยแล้ว มา มามา มาแล้วโอ้ย มามามา มาแล้วมือใส่มือหน่อยขยับมือหน่อย
ไปยืนฝั่งนี้ได้ไหม
พี่กลับเลยค่ะ เอ็กขยับได้ไหมเอ็กขยับมือนิดเดียวขยับ
ขยับมือขยับ
ขยับมือนิดนึงปากไปเองได้ไหมปากไปเองได้ไหม ปากไปเองนะ
กลับกลับกลับ
ไปไปไป
ตู้ปลาตู้ปลา
มาเร็ว
ก็ปล่อยแล้วปล่อยแล้วดูปลาอาร์ต จะไปดูปลาก่อน
มาเก่งเก่งมา มาอ่ะ เร็ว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  มา เร็ว ร้อนตายหาสงสัย
ได้ยัง
ได้ไหม น้ำนะ หล่นลงน้ำหมดเลยนะ
ให้น้องให้น้องน้องเดินเข้ามาดิ
พี่เอกเดินทางซ้ายหน่อย
ปล่อยน้องเดินเข้ามาดิ
พี่เอกพี่เอกทางซ้ายหน่อย
ลุกเดินเลยลุกเดินเลย
เดินตรงมาเดินตรงมา
พี่เอกเดินเลย
ลุกเดินเลย
เดินตรงหน้ามาเดินหน้ามา
เดิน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 
ทางซ้ายทางซ้าย
เดินขวาไปไอ้ซ้ายไปเออเออ
เดินตรงมา
หล่นนะหล่นนะไอ้โน้ต
เนี่ยเอาเลยเอาเลยน้องเอาเลย น้องออกไปเลยเดินเดินเดินออกไปเลย อ่าเจ๊ต้อยให้อาหารปกติ
มา แล้ว
ยังเขียนอยู่
เอาเร็ว ตัวนี้กินดีอ่ะ นิ้ว
มาเร็ว เร็ว
โอ้โหมันเอียงคอได้ แน่นอน แต่เหยียบไปอีกนะไม่กินแต่เหยียบ ตัวนี้
ไหวไหมตัวนึงไหวไหม ไม่ไหวแล้ว
น่ารักอ่ะ อ่ะมานี่จับมั่ง
แย่งกันกิน แย่งกันไหม
นี่นี่นี่กิน
นะ ถ่ายน้องนี่หน่อย
มือมือมือ
มาภูมาภูมา
นี่ปลาอยู่นี่ นั่นมือ
มามา
มันกลัวสีเขียวเหรอ
ชอบไง
อืม กลัวมันหนีบมือ อะไรนะลูกเอ้ยมือมือ นี่ปลาอันนี้ปลากินได้ เออ ปลากินได้
กินนะ
เอ้า
คุณภูกินนะ เดี๋ยวนี้ต่อยภูก่อนนะเดี๋ยวอยู่ข้างๆ
ไม่กินไปนะ
ไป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  ได้ขึ้นไปใกล้อย่างเงี้ยได้เลยครับ
นิกกี้ภูริยาก็ อ่านั่งนะนั่งใกล้ๆอย่าจับนะ ห้ามจับ ห้ามจับนะ
เลือดเลยนะถ้าเจ็บดีๆอ่ะ
จริงเหรอคะ ดูแบบว่าสายถ้าเพนกวินเดินผ่านไปเฮ้ยจมูกมันดำขาว
นัดนัด
หันหันไปทางนี้หน่อยหันไปให้เจถ่ายรูปหน่อย หันกลับมาต้องให้เจถ่ายรูป เจตั้งกล้องไว้นะ ขยับตัวขยับตัวเอียงตัวบ้าง
ไปกันไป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 
ตัวขยับบ้าง
ตามีตัวนี้ด้วยอ่ะ
ไปลงไปเร็ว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 
ไป
เอียงเออ เดินเดินเข้าไปเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวกล้องไม่เห็น บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่กลับอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัว
อ๋อตัวตัวใหญ่เนี่ยเหรอ
เออมันไม่เคยเห็น
อ๋อ
แล้วน้องน้องน้องเดินหนีไปเลยเดินหนีไปเลยเดินหนีไปเลยเดินหนีออกไปเลยเดินเดินออกไปเลยเดินออกไปเลย เดินหนีเดินหนีกลับไปเลยกลับไปเลยเออเดินออกไปเลยเออไปเลยเออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เร็ว
เก่งหยุดทำไมเนี่ย ไปชื่อด้วย
เร็ว
ไปเก่ง
น้อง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 ข้ามเดินทางนี้เลยไล่ไล่ตามเลยไปไหม
ตามหลัง
เออตามหลัง
ไปคู่เลยนะ
เออตามหลังตามหลัง
กลัวแล้วกลับ
ได้มันชนกันใหญ่เลย
ว่า
ร้อนหน้าดูเลย
ไม่ต้องอยู่วันวันเดี๋ยวก็ชินแล้วบ๊ายบายเลย ตั้งไว้เฉยดู
เข้าได้นะหันมามองเหรอ อ่ะถ่ายรูปกับพี่
ไฟไฟ ต่อเลยพี่ตั้ม